<coughs> ก็ฝน หยุดแล้วนะครับ ก็ยัง มืดฝนอยู่ ก็เดี๋ยวลองลง เดินดูก่อนนะครับว่า <coughs> เราจะหาที่ตีได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ อากาศมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แต่ท้องฟ้าฝั่งทางนี้โล่งละ แต่ฝั่งทางนี้ยังมืดอยู่ ผมก็เลยยังไม่อยาก ลงมาตีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะกลัว ฟ้าผ่าด้วย ไม่รู้ว่ามันจะเข้าทางนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเดินดูนะครับ เพราะว่า พื้นที่อ่างเป็นพื้นที่โล่งด้วยนะครับ มัน ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ เนี่ยยังมีฟ้าแป๊บๆอยู่นะครับ เข้าไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ลองตีสัก 2-3 ไม้ดูตรงนี้เนาะ ที่จริงไม่อยากจะตีเลยนะครับ ค่อนข้างอันตรายนิด แล้วติดด้วยนะครับเนี่ย มันพื้นที่โล่งนะครับ ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่า มัน ค่อนข้างอันตรายนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อากาศไม่เป็นใจด้วย แล้วก็ ฟ้ายัง เสียวๆอยู่นะครับ ไม่ค่อย แบบไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ ที่จริงผมอยากจะรอจนถึงมัน ไอ้ฟ้าตรงเนี้ยมันผ่านไปเนาะ แต่ด้วยลมด้วยนะครับ แรง ลมแรงด้วย แล้วก็เข้าหมายไม่ได้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้คงต้องหามีดมาด้วย เดินเข้าไปลำบากนิดนึง ยืนตีอยู่ ที่กลางโล่งแจ้งแล้วก็อากาศแบบนี้นะครับ ค่อนข้างอันตรายนิดนึง เราไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่คุ้มนะครับ ฟ้าผ่าขึ้นมาไม่คุ้มเท่าไหร่ โอ้ย ที่จริงผมอยากจะไปตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งตรงนั้นมันจะเข้าได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าไอ้ ต้นหนามไมยราบมันขึ้น ถ้ามันขึ้นก็มันเข้าไม่ได้ละ เพราะก่อนหน้านั้นตรงนี้นะครับ แถวด้านข้างตรงนี้มันไมยราบไม่ค่อยมี มันสามารถเดินเลาะ เข้าไปข้างในครับ ได้ วันนี้คงต้องกลับก่อนนะครับ ไม่ได้เอามือถือมาด้วย แล้วก็นาฬิกาก็ไม่ได้เอามา ก็เดี๋ยวยังไง ฝากเพื่อนๆครับ ช่วยติดตามแล้วกันนะครับ ช่อง RKF Thailand นะครับ Fishing and Camper เนาะ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้รอดูอีกทีถ้าพายุไม่เข้านะครับ ที่เชียงรายก็เดี๋ยวจะมาพามาเจอหมายตรงเนี้ยใหม่ เหมือนเดิมนะครับ น่าจะลองเลาะตีดู ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ก็เดี๋ยวฝากติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็ยังไง มีคลิปใหม่ๆก็จะรีบลงให้ทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะอากาศไม่เป็นใจจริงๆครับ ไม่กล้าเสี่ยง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ